เมื่อไม่กี่ปีมานี้มีผู้หญิงชาวไต้หวันคนหนึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน100ผู้ทรงอิทธิพลของโลกไม่ใช่เพราะเธอคือสุดยอดนักประดิษฐ์แต่เป็นเพราะเธอคือสุดยอดของผู้ให้ผู้หญิงคนนี้ชื่อเฉินซู่จวีเธอได้รับการยกย่องจากนิตยสาร Reader Digest นิตยสาร Forbes และนิตยสาร Time ให้เป็นฮีโร่แห่งเอเชียนักบุญและผู้ทรงอิทธิพลของโลกตามลำดับเหตุผลที่เธอกลายเป็นบุคคลสำคัญของโลกก็คือเธอบริจาคเงินให้แก่โรงเรียนเก่าและเธอก่อตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือเด็กในยามเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคร้ายแรงเธอไม่หวังว่าจะได้อะไรแม้กระทั่งคำขอบคุณจุดตัดของการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่กับการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งทุกข์ก็คือการให้แบบหวังผลตอบแทน กับการให้ที่ไม่หวังสิ่งใด เป็นการตอบแทน คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ แก่นของการให้ก็คือใจที่เป็นอิสระจากความยึดติดถือมั่น